ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการรื้อด้านบนนะครับผม รื้อออกหนึ่งห้องนะครับ หนึ่งช่องนะครับผมสามห้องหนึ่งช่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ด้านบนหลังคาก็กำลังตัดเครื่องนะครับผม ก็ฟ้าก็เป็นฟ้าสองชั้นนะครับผม ก็ด้านข้างก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับมันติดกันนะครับ ก็เลยต้องรื้อต้องตัดออกนะครับผม จอด้านบนก็ประมาณนี้นะครับผม เหลือทั้งหมดสามสิบห้าต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราตามชมเรื่อยๆนะครับผม ก็บรรยากาศด้านบนนะครับผม ด้านรื้อออกนะครับ ช่างบิ๊กดัมซิ่งนะครับผม ภาษาอังกฤษเลยเลย ภาษาเห็นสั่งบิ๊กกรีดเลยเลย ช่างบิ๊กดัมซิ่ง ช่างบอล สั่งบอลซายา ยังก่อซายายังก่อ หรือทางแป้นเออหรือทางแป้น มันห่อนเฮีย
ยังก่อน
มันห่อน
ไม่ยังมุ่น
ก็สูงนะครับผม ด้านบนครับบรรยากาศด้านบน ยอดลาด เป็นอาชีพพ่อแม่ใฝ่ฝันครับอยากให้ลูกจบสูง สูงพ่อว่าส่ำนี้ ช่างเตอร์แฟนน้องจ๋า แฟนเก่าน้องตาลแต่เป็นของคนใหม่น้องจ๋า ก็เดี๋ยวรอติดตามชมด้านล่างนะครับผม ก็ด้านหน้าก็เป็นถนนนะครับผม พศที่สร้างนะครับ อะไร พูดน้ำมักเตอร์พุ่น ก็ฝุ่นเยอะนะครับผม ด้านบนนะครับผมกำลังรื้อฟ้านะครับ ฝุ่นเยอะมากครับผม ไม่ต้องสืบง่ายง่องเลย
แรกก็ต้องไปหาต้นเสาใกล้ใช่ไหมหมดแล้ว
<coughs>
เดี๋ยวเราคำนี้ละ
ก็กำลังตัดนะครับผมตัดออกแล้วนะครับผม เหลือไว้แค่นี้นะครับผม ด้านในนะครับ
ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่
ก็เป็นการรื้อฝานะครับผม ลองใหม่เด้อเตอ ลองใหม่เด้อ ไม่ต้องสูบ เอาโหลดก็เจ้าโซ่ละ ปล่อยเลย ฟังน้ำขุนเตอร์ของไม่นานตามหน่อยๆ เรียบร้อยดี แก็บ ก็มันติดกันนะครับผมกับหลังนู้นนะครับ ติดกันแบบหลังนู้นอาศัยฝาหลังนี้นะครับ หลังด้านข้างนะครับผมเขาอาศัยฝาหลัง ฝาหลังนี้นะครับมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับ หรือฝาหลังนี้ออกมันก็เลยโล่งนะครับ เป็นบ้านคนละหลังนะครับผมแต่เขาอาศัยฝาหลังนี้นะครับ ใครว่ากวนตีนวะ เออ ก็ประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมพรุ่งนี้นะครับผมว่าจะเป็นการรื้ออะไรนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ สนใจติดต่องานนะครับผมศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก เจ็ดนะครับรับงานทั่วไทยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ
โยนลงไปแล้ว โคตรงาม โคตรงามเฮ้ย